ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ เฟลมแฮโทนิก ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ ตอนนี้พ่อหมอภวิศอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพ่อหมอภวิศ
ครับ สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีจ้า สบายดีไหม
ครับ ก็ยังยังอากาศไม่ค่อยดีก็ภูมิแพ้นิดหน่อยครับ
เออเนอะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยพอเขาเรียกว่าอะไรพออากาศ
เปลี่ยนนิดนึงก็ไปแล้ว
อืมเปลี่ยนนิดนึง เนอะเนอะ
ใช่ครับ
โอ้ยังไงก็
พี่นัทก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เช่นกันนะเช่นกันนะนะฮะ
ครับ
วันนี้หนึ่งเรื่องครับเป็นประสบการณ์ที่มีคนฝากมาเล่าเกิดขึ้นที่ภาคอีสาน
ใช่ครับ
แรงกรรมคุณไสย
ครับ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ก็คือเรื่องเนี้ยก็ อ่า เป็นเรื่องที่ฟังมาจากคุณท่านหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันน่าสนใจก็เลยขอนำมาเล่า
ครับ
ในรายการต่อให้เป็นอุทาหรณ์ ก็จะขอใช้นามสมมุตินะครับ
ครับ
เรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับญาติของคุณเกต
อืม
ต้องย้อนกลับไปประมาณเกือบเกือบสิบปีก่อน จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี้ยเกิดจากลุงกิจ ลุงกิจเนี่ยเป็นญาติของคุณเกต
ครับ
ก็คือเป็นลุงกัน ลุงกิจแกเป็นหมอผีที่มีวิชาอาคม
อืม
เขาก็จะเป็นพวกวิชาว่านยาเสน่ห์ยาแฝกก็อยู่ทางฝั่งภาคอีสาน
ครับ
แกก็ทำอาชีพหมอผีมานานเกือบเกือบยี่สิบปีได้ในตอนนั้น
อืม
โดยแกก็รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษแกเองเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีงานหนึ่งที่ลุงกิจรับทำด้วยคือจะรับทำคุณไสยมนต์ดำ
ครับโอ้โห
ก็ เอาไปไว้เล่นงานคู่แข่งให้กับคนที่มาจ้าง
อืม อืม
เพราะคนที่มาจ้างเขาก็จะให้ทำคุณไสยใส่คู่แข่งให้มีเหตุต่างๆเกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหนักๆ รวมไปถึงอาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้
อืม
คุณเกศเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าในตอนนั้นอ่ะเขาเองก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ลุงกิจทำเพราะว่าบ้านอ่ะอยู่คนละบ้านกันตัวบ้านของคุณเกศจะอยู่ในตัวเมือง
อืม
ทำให้นานๆทีเนี่ยถึงจะได้เจอลุงกิจบ้างทุกครั้งนานๆทีที่ไปเยี่ยมครับ
ครับ
แล้วเขาก็พอจะรู้คุณเกศเขาก็พอรู้ว่าลุงกิจอ่ะแกมีชื่อเสียงนะมีลูกศิษย์มาหาเยอะก็จะมีทั้งชาวบ้านทั่วไปที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ
อืม
รวมไปถึงคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มีอำนาจในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็มาเข้าเข้าหาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
บางคนก็มาจ้างลุงกิจเนี่ยแหละให้ทำคุณไสยใส่คู่แข่งเพราะว่าต้องการจะเอาชนะ
ครับ
วิธีไหนเขาก็จะยอมทุ่มหมด ซึ่งลุงกิจก็รับทำเพราะว่าใครจ้างเขาก็ทำตามที่จ้างหมดครับ
อืม
คุณเกศก็เล่าให้ฟังว่าจนวันหนึ่ง ก็ได้มีข่าวว่า มีลูกชายของผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลท่านหนึ่งเนี่ย
ครับ
หัวใจล้มเหลวขณะที่กำลังขับรถอยู่ทำให้เสียหลักเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน
อืม
คุณเกศมารู้ที่หลังจากคนในบ้าน ว่าไม่นานมาเนี่ยมีคนมาจ้างลุงกิจให้ทำคุณไสยใส่ลูกชายของผู้ใหญ่ท่านนั้นเลย
อืม
คุณเกศก็เลยได้เข้าใจว่าไอเหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้นนี้ส่วนหนึ่ง มันเป็นฝีมือการทำคุณไสยของลุงกิจ
ครับ
คุณเกศบอกว่าตอนนั้นอ่ะเขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเรื่องของการเสียชีวิตจากการทำคุณไสย
อืม
เพราะว่าเขาไม่คิดเลยว่าลุงกิจอ่ะ จะทำสิ่งเนี้ยแล้วมันมีผลกระทบกับชีวิตคนได้
ครับ
ตอนนั้นทางญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ
อ้อ
เขาก็เลยพยายามหาสาเหตุ เขาก็เป็นคนที่มีอำนาจระดับหนึ่งเขาก็เลยพอที่จะสืบสาวเรื่องราวได้จากการที่ทั้งไปปรึกษาพระปรึกษา ผู้ที่มีวิชาเหมือนกัน
ครับ
จนได้รู้ว่าการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยเกิดจากแรงอิจฉา และทำคุณใส่มนต์ดำเล่นงานจากผู้ที่มีวิชา
อืม
แล้วเขาก็ได้รู้อีกว่าใครจ้างและจ้างใคร
ครับ
ทำให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านของลุงกิจในตอนนั้น
อ้อ
พ่อของผู้เสียชีวิตเขาก็มาเอาเรื่องลุงกิจที่บ้าน ตอนนั้นเขาก็มาทั้งน้ำตาและด้วยความโกรธ เขาก็ถามลุงกิจว่า มึงทำลูกกูตายทำไม
อืม
ทำไมมึงต้องทำขนาดนี้ด้วย ตอนนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงด้วยทั้งความเสียใจแล้วก็แค้นใจ
อืม
แต่ลุงกิจแกนิ่งๆแล้วก็ตอบกลับไปว่า กลับไปเถอะมันสายไปแล้วเขาจ้างมากูก็ทำตามหน้าที่
โอ้ย
จังหวะนั้นพ่อเขาก็ หยิบปืนขึ้นมาจ่อที่หน้าลุงกิจ ทั้งๆที่มือเขาก็สั่นไปด้วยความโกรธ
อืม
ในตอนนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับเขาก็บอกว่าพยายามจะเข้าไปห้ามนะแต่ก็กลัวโดนลูกหลง
ครับ
ซึ่งก็โชคดีที่ เขาก็ไม่ได้ยิงออกไปแต่พูดส่งท้ายกลับไปว่า มึงทำอะไรไว้มึงต้องชดใช้กูจะทำให้มึงเจ็บกว่าที่ลูกกูเจ็บ สายตาเขาก็จ้องมองที่ลุงกิจด้วยความอาฆาตอยู่พักหนึ่งแล้วเขาก็เดินกลับไป
ครับ
จากนั้นน่ะมันก็หายเงียบไปเกือบปีจนทุกคนเนี่ยลืมเรื่องเนี่ยที่เกิดขึ้น ซึ่งระหว่างนั้น
ครับ
นั่นเองอะครับ ลุงกิจแกก็ยังทำอาชีพนี้อยู่
อา
ยังรับ ยังรับทำของอยู่ปกติ
ครับ
แต่คุณเกตบอกว่า เขามาสังเกตช่วงหลัง ๆ นั้นน่ะ ลุงกิจมีอาการแปลก ๆ แกจะดูหน้าตาหมอง ๆ กว่าเดิม
อืม
ร่างกายก็จะดูซูบ แต่ว่าบริเวณท้องแกจะดูป่องมาก
อา
ในตอนนั้นคุณเกตก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าน่าจะเพราะลุงกิจแกชอบกินเหล้า ก็น่าจะแค่แบบลงพุงเฉย ๆ
อา
ก็ได้มารู้จักหลานอีกคนหนึ่งของลุงกิจที่จะคอยไปมาหาลุงกิจบ่อย ๆ ว่าพักหลัง ๆ อะลุงกิจแกไม่ค่อยได้รับงานเท่าไร เพราะว่าร่างกายแกเริ่มไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
ครับ
แถมอารมณ์ลุงกิจก็จะขึ้น ๆ ลง ๆ บางวันก็เก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนอยู่หลายวัน
อืม
ข้าวก็ไม่ค่อยกิน เพราะว่ากินแล้วแกจะอาเจียนออกมาหมด
ครับ
จนพักหลังท้องมันก็เริ่มโตผิดปกติ เขาก็เริ่มกินอาหารปกติไม่ได้
อ้อ
เวลาทานเข้าไปก็จะปวดแล้วก็แน่นท้องหนักมากในตอนนั้นนะครับ
อ้อ
บางคืนแกก็จะร้องเจ็บปวดท้องปวดกระดูกร้องแบบนี้อยู่นาน ดูอาการจะไม่ดีขึ้น
ครับ
ญาติ ญาติลุงกิจเขาก็เลยมาพาลุงกิจไปหาหมอ ตอนแรกลุงกิจแกก็ไม่ยอมไป แกบอกว่าแกจะรักษาตัวอยู่ที่บ้านเอง แต่ว่าญาติอะเป็นห่วงกลัวว่าจะไม่ดีขึ้น ก็เลยขอร้อง ขอร้องให้แกยอมไปเถอะ จนแกยอมไป ตอนนั้นยอมไปก็น่าจะด้วยความที่แกเองก็น่าจะเริ่มทนความเจ็บของตัวเองไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อ้อ
หลังจากที่ไปโรงพยาบาล หมอกลับไม่พบเลยครับว่าลุงกิจอะแกเป็นโรคอะไร เพราะว่าตรวจทั้งหมดอะเหมือนค่าทุกอย่างมันปกติดี
อืม อ้อ
ตรวจหาโรคร้ายก็ไม่เจอ
ครับ
จนคุณหมออะเขาก็ระบุสาเหตุไม่ได้ ก็ได้แค่สรุปเบื้องต้นว่าอาการของลุงกิจเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ร่างกายอะปรับตัวไม่ดีทำให้อาหารไม่ย่อยจนมีแก๊สในกระเพาะเยอะ
อ้อ อา
และอวัยวะด้านในของลุงกิจอะแกมีอาการอักเสบร่วมด้วย เขาก็เลยจ่ายยาให้ ให้ลุงกิจกลับมาทานปกติ
ครับ
ลุงกิจแกก็กลับบ้านมารักษาตัวที่บ้านต่อ ก็จะมีหลานคนเดิมนั่นแหละ อีกคนที่มาดูแลอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าตัวลุงกิจแกไม่ได้มีลูกมีเมีย
อืม
ช่วงที่รักษาอยู่ที่บ้าน แกก็ทานยาเนี่ยแหละ แต่ว่าท้องอ่ะมันไม่ได้ยุบลงไปเลย
ครับ
กลับโตขึ้นกว่าเดิมปกติมาก ตอนเนี้ยท้องช่วงนั้นแกท้องโตเหมือนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อายุแบบ เจ็ดแปด เดือนได้
โอ้โฮ ใหญ่มากอืม
สภาพลุง ใช่ เพราะว่ามันโตพองเรื่อยๆอะครับ
ครับ
แล้วสภาพลุงกิจที่ซูบผอมอะ มัน มัน มันทำให้ใบหน้าแกอะเริ่มดำหม่นหมองกว่าเดิมมาก
อ้อ
หลานที่เขาดูแลอยู่อะ เขาก็มาบอกว่าบางคืนน่ะจะได้ยินเสียงลุงกิตแกเก็บตัวอยู่ในห้องแล้วสวดมนต์พึมพำ ๆ กับจะได้ยินเสียงอาเจียนร่วมด้วย
ครับ
บางวันก็ได้ยินเสียงแกร้องเจ็บปวดปนกับร้องไห้กับอาการที่เป็นอยู่
อืม
อยู่แบบเนี้ยอยู่ประมาณ สาม วัน
ครับ
แกก็สิ้นใจตายที่บ้านตัวเอง
อ้อ
โดยสภาพศพ เขาเล่าให้ฟังมาว่า แกนอนตายอยู่ที่พื้น จะมีเลือดอะไหลออกมาจากทวารกองเต็มพื้นในตอนนั้น
ครับ
ท้องก็ยังปูด ปูดแบบเหมือนจะระเบิดได้
อืม
เขาก็บอกว่า เป็นภาพที่แบบญาติทุกคนรู้สึกสลดใจกับจุดจบของลุงกิตที่เกิดขึ้นมาแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์เนี้ย
อ้อ
ญาติของลุงกิตก็ได้จัดการเรื่องราวงานของลุงกิตเสร็จ ก็เกิดความไม่สบายใจ เขาก็ไปหาพระท่านหนึ่ง
ครับ
ไปขอคำปรึกษา พระท่านที่เขาพอจะรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ ท่านก็ได้ให้คำตอบมาว่า การจากไปของลุงกิตอะ เกิดจากการที่แกโดนคุณไสยจากคนที่มีวิชาเหมือนกัน แล้วครั้งนี้ที่แกโดนมันเป็นของดำที่คาดว่าน่าจะเป็นคุณไสยทางเขมร
อืม
เขาก็ว่ามันเกิดจากคนที่ทำเนี่ย เขาน่าจะแค้นมาก
ครับ
กับลุงกิตก็โดนของที่ตัวเองเคยทำย้อนกลับมาหาตัวลุงกิตเอง
อ้อ
ในครั้งเนี้ยเขาก็เดาว่าลุงกิตน่าจะแก้ของคืนไม่ทัน
ครับ
แล้วมันก็น่าจะเป็นกรรมที่มันมีต่อเขาที่มันมีต่อคนหลายๆคนที่เขาเคยได้ทำ
อืม
ก็เลยทำให้จุดจบของลุงกิตเนี่ยเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาฝากให้ทุกคนได้ลองฟังแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดู ก่อนที่คิดจะทำคุณไสยมนต์ดำ มันดูเป็นสิ่งที่ไม่ได้แลกกับสิ่งที่สวยงามสักเท่าไหร่ในจุดจบของคนที่เขามีวิชาเอง เขาก็จบไม่สวยในหลายๆคนเหมือนกันครับ
ครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเนาะพ่อหมอภวิทย์
ครับ ได้ครับ
คืออยากจะบอกว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ไปจ้างพวกหมอเนี่ยทำเนี่ยเขาคงอาจจะมั่นใจส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยหมอที่เราไปจ้างเนี่ยต้องเก่งแน่นอน แต่อย่าลืมนะฮะว่าคำคำหนึ่งยังใช้ได้ก็คือเหนือฟ้าย่อมมีฟ้า
ใช่ ใช่เลยครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะพอฟังแล้วอ่ะโอเคแหละวันนี้ลุงกิตท่านเสียชีวิตไปแล้วล่ะ
อ๋อ เสียชีวิตไป ไปนานแล้วครับเกือบเกือบสิบปีได้ใช่ครับ
เสียชีวิตไปนานแล้วล่ะ เนาะ สิ่งหนึ่งที่ได้ฟังเรื่องนี้เล่าถึงลุงกิตก็คือโหลุงกิตเป็นคนใจแบบ
อำมหิตมาก <chuckles> นิ่ง
เนอะ
ๆ น่ากลัว
เนอะ
<chuckles>
รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองทำผิดนะ แต่ก็รู้สึกแบบเฉยๆไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอ่ะ
ใช่
คือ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 พี่เชื่อว่าเขาก็คงจะรู้สึกแบบ เฮ้ยข้าก็เจ๋งหนึ่งในตองอูเหมือนกันน่ะ
น่าจะอารมณ์ประมาณนั้น
ไม่น่า ถูกไหม
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องแบบนับถือใจเลยคือลุงเกตใช่ป่ะ ที่ไปที่บ้านนะครับ
อา หมายถึงว่าไปที่
ไปที่บ้านแล้วบอกว่าฆ่าลูก ลูกฆ่าทำไม
อ๋อ เป็นคนที่เขา ลูกชายเขาเสียเนี่ยแหละครับ แล้วเขาไปสืบจนเจอว่า จ้างคนเนี้ยทำ
โห พี่จะบอกว่าคนเนี้ย ใจเขาสุดยอดเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาหักห้ามใจตัวเองได้นะ เอาจริงๆเขาจะยิงอย่างนั้นก็ยิงได้นะ
อืม
แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำไง
ใช่
ปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ให้มันทำงาน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับพ่อหมอภวิศที่นำเรื่องราวนี้มาฝากกัน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราพูดกันทุกครั้งเนาะแล้ววันนี้ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าในการทำของใส่ใครเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลยครับมันรังแต่จะทำให้มันแย่ลงขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
บางทีมันไม่ใช่แค่เสียของรักไปแต่บางทีมันอาจจะถึงชีวิตของคนที่ให้ไปทำเลยก็ว่าได้
ใช่
นะฮะขอบคุณมากนะขอบคุณมากแล้วก็
ครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากความคิดถึงถึงน้องบุ๋มด้วยนะ
ได้เลยครับ น่าจะฟังอยู่
ได้ โอเคได้จ้าขอบคุณมากครับ
<chuckles> ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป